สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวร 99ก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการโทรสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่สารคามนะครับ แม่สารคามเพิ่นเข้ามา4งวดซ้อนนะครับงวดนี้ก็ผีหน้ามาบอก3โตหางเดียวงวดวันที่1ตุลาคม67นะครับ เพิ่นที่มาบอกกันตัวใดก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดเกิดนนทิยาในแบ่งปันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อจะ FC และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังในรูปไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเซมาได้ติดตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับตามผมมานะครับ
สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันของแม่สารคามนะคะ นนทิยาจำบ่ได้ว่าแม่สารคามนี่เขามาหางวดหรือสี่งวดนะคะ เพิ่นเขาตั้งแต่งวดที่ออก041นะคะ เพิ่นเอามาให้นนทิยาลงนะคะ แล้วมันจะมีงวดหนึ่งที่ออก28นะคะ งวดนั่นเขาทั้งบนทั้งล่างนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานี่นะคะ เขาคลิปโค้งสุดท้ายนะคะ ที่แม่เพิ่นมาออกรถป้ายแดงเนี่ยนะคะมาจับรางวัลได้รถป้ายแดง ทะเบียนรถบ่เขานะคะ ไปเขาเลขกุญแจนะคะ เลขกุญแจนี่8373นะคะ เลขออก37นะคะก็เข้านะคะสำหรับงวดนี้นะคะ งวดนี้แม่สารคามฝันดีมากๆนะคะฝันว่าผีหน้ามาบอกให้ไปซื้อรองเท้าให้นะคะ อยากได้รองเท้าดาวเทียมนะคะ แล้วเพิ่นเลยบอกว่าอยากได้รองเท้าบ่ยากให้บอกเลขนะคะให้เลขมาเลขถือจะซื้อรองเท้าให้ผีหน้าจัดให้เลยพี่น้องเอ้ยเขียนให้ทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัวบนแล้วก็สองตัวล่าง จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างแม่สารคามนะคะงวดวันที่1ตุลาคม2567นะแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้แม่โชคดีบ่
ผีมาบอกเลขแล้วเด้อค่ะ
งวดที่ผ่านมานี่แนวทางของแม่กับเขาเลขกุญแจรถแม่โชคดีอยู่บ่ค่ะ
ได้หลายหมื่นอยู่ค่ะ
โอ้ย ดีใจน้ำเด้อ
ตอน 67 กับ28เลขเกือบเสียนตัวค่ะ
โอ้ยเนาะ
ระวังเขาบอกไปนะคะเก็บย่างเขามันยังบอกย่างทั้งบ้านเขาไม่ยืมแล้วก็กล้าออกอะออกช่องนะคะ
โอ้ย
ออกประมาณไม่ยืมเงินนะคะ
โอ้ย
แต่ว่าผีหน้ามาบอกกันวันพาดีค่ะหน้าโตนั่นแหละค่ะโตที่ไว้ทุกองค์เหรอค่ะมันมาขอฝันกันได้กินก่อนสารมาขอฝันนะคะ
ดีใจน้ำเด้อค่ะ อยู่องค์อยู่ไสแม่ อันที่ว่าตกที่ว่าอัน
ที่ว่าผีหัวฟาดโอ่งเลยค่ะ
ที่ว่าเพิ่นนั่นขอกินเหล้า285ตอนนั้นบ่แม่
แม่นค่ะคุณได้
อืมเพิ่นบ่ทันไปเกิดมันบ่ค่ะแม่
พอค่ะยังวนขึ้นเขียนอยู่ว่ามาขอฝันเดี๋ยวเด็กเกือบดาวเทียมมันนะคะเอาเงินมาให้70 บาทเงินกระดำจำเก้ากับเก้าขาดกับขาด ซื้อได้บ่เนาะยื่นให้แม่ค่ะมาจับมือเอาเงินให้เลยค่ะ70 บาท
งวดนี้บ่แม่
แม่นค่ะก็เลยว่าไปซื้อเกือบดาวเทียมให้แน่คันบ่มี369
อื ม
38เด้อ
ผีหน้านี่มันผีหน้ามันบ่ค่ะแม่
เพราะว่า ค่ะ
อืม
ถ้าบ่ซื้อให้ดอกบ่บอกเลขบอกเลขก็บ่ซื้อตัวสิโอ้ยสิให้ถืออยู่สิให้ถืออยู่ขอโทษขอโทษยกมือไหว้นะคะ
ค่ะ <laughs>
บอกเลขก็ยุ่งสิซื้อให้คันบ่บอกเลขบ่ซื้อวางสินะคะ
ค่ะ
เออมา คันซื้อแล้วสิเกี่ยวมาให้บ่ให้ขอให้บอกถือให้อยู่แล้วคันบอกว่าถือบ่ให้ คันว่าเพิ่นไปกินข้าวสารมาเพิ่นเลยอยากมาบอกไง
อืมอืม
ค่ะว่าอยากได้เกือบ อยากได้เกือบดาวเทียมอย่างเดียวค่ะ
อ๋ออยากได้เกือบดาวเทียม
ค่ะ
เอาเงิน
ค่ะ
มาให้70 บาทเป็นบ่ค่ะแม่
ค่ะเก้ากับเก้าขาดกับขาดซื้อไปว่าคิดในใจมันเพิ่นว่าเอาเบอร์36เด้อค่ะบ่มีเบอร์36 938เนาะอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
บ่มี36ก็ให้เอา38
แม่นค่ะ ก็แต่ว่าคันบ่บอกเลขบ่ซื้อให้บ่บอกแล้วก็บ่เลี้ยงบ่หยังอีกแล้วแบบว่าในความฝันก็ไข่งอนให้กันงอนให้พี่ตัวนี้ค่ะ
อ่า
คนละอย่างมา มาดึงเสียไว้ที่บอกไปนะบอกอยู่
อืม
บอกอยู่แต่ให้ถืออยู่นะ เรียกบอกสามตัวนะคะเขียนให้ได้ดิค่ะ เขียนให้บนให้ล่างได้ไหมคะ
เพิ่น
คนเขียนเองด้วยค่ะ
เพิ่น แต่ว่าเบอร์รองเท้านี่
อันบ่36กับ38บางทีค่ะ
นี่เบอร์
เกือบดาวเทียมไหมค่ะไข่มุดอีกไหมคะ
รองเท้า แล้วเลขเพิ่นเขียนให้ตัวใดแม่
อันเป็นวางสิไหมคะอันจะเฝ้าไปดึงเสียไหมคะเอาเห็นนะถ้าคนนั้นก้มก้มก้มแล้วก็เลยเอาสั่น คันถือแล้วเอามาให้อีกไม่เด้อว่าสั่น
จ้ะ
เออบ่ยากบ่ยากให้ตลอดแล้วคันบอกถือทุกงวดก็เสียทุกงวดก็วางสิไหมคะ ก็เลยเอากระดาษให้เอาเพิ่งเอาว่าสั่น
ค่ะ
มี972แล้วค่ะคนเขียนบน
972
72เพราะว่า ล่าง05ไหมคะ
อืม
ถือเด้อสำหรับถือบ่เลี้ยงบ่สิบ่มาหาสิบ่มันเลี้ยงอีกเลยไปกินข้าวสากวางสิค่ะ
เพิ่นเขียนเป็นบนเป็นล่างเลยบ่แม่
แม่นค่ะเอากระดาษให้เป็นบนเป็นรางเลยไหมค่ะ
อืม
กำให้เลยเอาใส่มือให้เลยไหมค่ะ
เดี๋ยวนนทิยาขอตัดเนี่ยเด้อค่ะ ตัดมันจะเป็น97
ค่ะตัดให้โหลดค่ะแต่ว่าเพิ่นก็ให้มาแบบนี้ไหมคะ
92 72
ค่ะ
อืม มันคือเฮ็ดบนเฮ็ดล่างถือ
ค่ะ
เอาสรุปเด้อค่ะเพราะว่านนทิยาเขียนหมดทุกอย่างเลยย่าน FC บ่เข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
แนวทางของแม่สารคามงวดวันที่1ตุลาคม2567แม่ฝันว่าผีหน้ามาบอก เอาเงินให้70 บาท ให้แม่ไปซื้อรองเท้าดาวเทียมอยู่แถวบ้านนอกเฮาสิเข้าใจเนาะแถวภาคอีสานเฮาแต่ว่าคนไทยมันจะบ่รู้นะคะ รองเท้าดาวเทียมเอาเบอร์36กับ30ถ้าบ่มี36ก็ให้เอาเบอร์38แล้วเลขที่เพิ่นให้มานี่เพิ่นให้972นนทิยาก็เลยตัด97 92 72เพิ่นให้เพิ่นเขียนเป็นบนมันบ่ค่ะแม่
ค่ะ ค่ะเป็นบนเป็นล่างเลยค่ะ
ข้างล่างเพิ่นให้05แม่นบ่
แม่นค่ะ
อืมขอบคุณแม่หลายๆ
ค่ะ
<laughs> ทางวันนี้ถ้าถูกนี่จังจะซื้อรองเท้าให้แม่นบ่ค่ะ
ค่ะแม่นค่ะก็รับปากเพิ่นว่าซั่นค่ะเพิ่นว่าเพิ่นบ่มีเกิดใส่เพิ่นว่าใช่ไหมค่ะเอาดาวเทียมหมูหนาวๆอยู่วางสิแม่เอา70
อืม
บาทเด้อเพิ่น
อืมเอา
ค่ะ
ราคาคู่ละ70
ค่ะเพิ่นว่าเอาเบอร์36คันบ่มี36เอา38เพิ่นว่าใช่ไหมค่ะก็เลย
แต่ว่า อื
ตื่นขึ้นมาสะดุ้งก็เขียนไว้เลยค่ะอย่างลืมค่ะแต่บอกว่าไหมค่ะ
ม ฝันตั้งแต่วันพระเอาแม่อั่น
ค่ะ
เพื่อมันออกอันตามเบอร์รองเท้านี่เด้ ก็แล้วแต่ FC พิจารณาบ่แม่
แล้วแต่เพิ่นนั่นจะสิเล่นเอานะคะเพราะว่าเพิ่นให้มาแบบนี้
เพราะว่าไอ้อยังงวดที่ผ่านมานี่มันก็ออกเบอร์กุญแจรถเนาะ
แม่นค่ะ
เบอร์อันเบอร์กุญ
ยาย ก่อนอยู่ที่จะมาก่อนมาลำอันมือเลขออกก่อนค่ะ
แต่ว่าเลขทะเบียนรถมันบ่ออกป้ายแดงมันบ่ออกมันไปออกเลข
แม่นค่ะเอาเป็นหยังค่ะขอให้เลขแกก็ได้น้ำเพิ่นอยู่ดอกค่ะได้หลายโมงอยู่ค่ะ
โอ้ยดีใจนำเด้อค่ะนนทิยาบ่ได้จักบาทโอ้ย
ค่ะ จ้าจ้า
รู้สึกว่าแม่สารคามนี่เอามาลงนี่เข้าทุกงวดเลยเนาะตั้งแต่นนทิยาลงมานี่
ค่ะแต่ปีหนึ่งมาจนว่าฮอดเท่านี้ว่าท่านได้รู้ที่ค่ะเพราะว่าได้กับเพิ่นตลอดเนี่ยค่ะแล้วเพิ่นไปกองฉลากอย่างนั้น
อืม อื
220 14 410เนี่ยค่ะ
ม ค่ะขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะให้ FC สวัสดีแนวทางของแม่สารคามนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่สารคามนะคะเพิ่นเป็นคนใจบุญสุนทานอัธยาศัยดีมากนะคะแต่ว่าแม่เราก็เป็นคน เป็นแม่บ้านนะคะเพิ่นก็เป็น เพิ่นเคยบอกนนทิยานะคะว่าเพิ่นพิการนะคะแต่ว่าเพิ่นเขาเจ้าก็รับเพิ่นไปทำงานอยู่ ศูนย์ โตโยต้าสารคามนะคะ ศูนย์เป็นแม่บ้านนะคะทำความสะอาดอยู่ศูนย์โตโยต้าสารคามนะคะผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับแม่สารคามนนทิยาเอามาลงตั้งแต่งวด41ที่มันออก041นะคะ จนปัจจุบันนี้มันยังบ่ทันลดเลย ถ้าคำนวณบ่ผิดนี่รู้สึกว่าจะเข้า4งวดหรือ5งวดแล้วนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานี่ก็เข้า73นะคะเลขออก37นะคะสำหรับงวดนี้นะคะโดยนนทิยาจะอธิบายทีละขั้นตอนขั้นตอนไปนะคะ แม่สารคามงวดวันที่1ตุลา2567นะคะ เพิ่นฝันว่าผีหน้าผีที่อยู่หน้าเพิ่นน่ะนะคะ หน้าเพิ่นติดปราสาทนะคะ มาบอก อยากได้รองเท้านะคะ เอาเงินมาให้เพิ่นเงินเก่าๆนะคะ เอาเงินมาให้70 บาทนะคะ ให้ไปซื้อรองเท้าให้รองเท้าเป็นเบอร์ ถ้าบ่มีเบอร์36ก็ให้เอาเบอร์37นะคะ38นะคะบ่มี36ก็ให้เอา38เบอร์38เป็นเบอร์รองเท้าดาวเทียมนะคะรองเท้าดาวเทียมสมัยตั้งแต่ นนทิยาเป็นเด็กน้อยนะคะ แถวภาคอีสานนี่จะรู้ดี แต่ว่าคนไทยจะรู้ว่าเนาะรองเท้าดาวเทียมนะคะรองเท้าแตะดาวเทียมนะคะบ่มีเบอร์36ก็ให้เอา38นะคะ แล้วเพิ่นบอกว่าต้องบอกเลขให้ถือจะซื้อรองเท้าให้นะคะ เพิ่นก็เลยให้เลข เป็น3ตัวบนเป็น972นะคะ เพิ่นบอกเขียนบนให้พร้อมนะคะ เขียนใส่กระดาษให้นะคะ แล้ว2ตัวล่างเพิ่นเขียนให้05นะคะ มานำกระดาษเดียวกัน แต่ว่านนทิยาตัดให้ย่านพอมาพี่น้อง FC พลาดนะคะ ตัดข้างหน้าจะเป็น97นะคะ ตัดข้างหลังจะเป็น92นะคะ ตัด ท้ายจะเป็น72นะคะ แต่ว่าเลข3ตัวนี่ค่ะ เอาแบบบ่พลาดนี่ต้องเป็น672นำเด้อพี่น้อง นะคะ แล้วก็กัน67นำนะคะ
ครับกับบางไว้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สารุปเลขของแม่สารคามนะครับสำหรับไปท้ายคลิปนี้สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แม่สารคามเข้า4งวดซ้อนงวดนี้ผีหน้ามาบอก3ตัวหางเดียว งวดวันที่1ตุลาคม67นะครับผีเขียนให้972นะครับ ตัดเป็น2ตัวกับ97 92 72นะครับ เพื่อกันเน้นที่72กับ972นะครับเป็นบนนะครับสำหรับเลขแรงล่างๆเป็นไง05ตัวเดียวนะครับเลขล่าง นะครับผีเอาเงินเนี่ยไปซื้อรองเท้าเนี่ยก็70 บาท เอาเบอร์36บ่มีทำเอา38นะครับ ไปกับบนล่างนะครับเป็นแนวทางสื่อสารกินแบ่งของรัฐบาลก็หวังไว้ FC และท่านผู้ชมท่านคงจะได้ยินฟังแล้วนะครับสำหรับวันนี้ทายกินเมียก็อยู่ที่เพียงเท่านี้พบกันนี้คลิปต่อๆไปถ้าคลิปนี้โชคดีสวัสดีครับ